สวัสดีค่ะ ตอนเย็นวันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูพลู ที่ซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะ ตอนนี้คือเขาประท้วงนะคะ ประท้วงว่า ควรที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็ปรุงดินให้เขาใหม่นะคะ นี่ค่ะ แทนที่เขาใบเขาจะเขียวนะคะ เขียวสวย กลับเป็นออกเหลืองๆอย่างนี้นะคะ เดาว่า น่าจะขาดสารอาหารแล้วก็ ถึงเวลาที่จะต้องปรุงดิน แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ที่เห็นในร้านต้นไม้เนี่ยพลูปีกนกเขาจะไม่ใช่สีแบบนี้นะคะ เขาจะออกสีเขียวเลยค่ะ เขียวกว่านี้อีกค่ะนะคะ เขียวกว่านี้อีก แล้วต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่มันเป็นสีแบบนี้ แล้วก็ดูไม่ค่อยสดชื่นนะคะ แม่ดอลล่าก็เลยเดาว่า เขาน่าจะขาดสารอาหารนะคะ ขาดสารอาหาร แล้วก็เขาต้องการที่จะ ให้เราตั้งตั้งค้างให้นะคะ ตั้งหลักตั้งค้างให้ เพราะว่านี่ค่ะ รากอากาศของเขาเนี่ย เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถที่จะตั้งหลักตั้งค้างให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดินก็ควรที่จะปรุงใหม่ ดูแบบ ดูดูเหมือนเขาไม่มีความสุขนะคะ นะคะพลูปีกนก ปีกสีเหลืองนะ โอ้ยนะ ต้องรีบด่วนเลยค่ะ รีบด่วนจริงๆนะคะ ที่จะต้องช่วยเขา อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ พลูฉลุเนี่ยก็ดูแบบ ไม่สดชื่นนะคะ ไม่สดชื่น ไม่สดชื่นเอาซะเลย นี่ค่ะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินนะคะ ให้เขาใหม่ เขาจะได้ใบเด้งกว่านี้ แล้วก็ดูสดชื่นมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆ อ่ากระถางนี้แม่ดอลล่าเลี้ยงในห้องแอร์ก็คือวางไว้ในออฟฟิศนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางปรุงดินใหม่เช่นกันนะคะ ตัวนี้คือกระถางเก่าที่มาจากร้านต้นไม้ที่ที่ร้านต้นไม้เขาปรุงดินให้นะคะ ก็จะมีกาบมะพร้าวสับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดินปลูกนะคะ ดินปลูก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ออมชมพูเนี่ย ดูใบเขาค่ะ เขาน่าจะคลี่แบบนี้นะคะ คลี่สวยๆแบบนี้ กับเจอใบแบบหงิกงอแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย ขาดปุ๋ยขาดสารอาหารแล้วก็ เช่นเดียวกันค่ะ ต้องย้ายกระถางรื้อกระถางแล้วก็ปรุงดินใหม่นะคะ เขาจะได้สวยๆใบเด้งๆนะคะ ใบคลี่ออกเต็มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็แตกยอดได้ดีนะคะ เนี่ย ยอดนี้ก็คือสามารถที่จะตัดแยกไปชำได้เลยนะคะ เนี่ยยอดนี้ก็กำลังออก ยอดนี้ก็กำลังออก คือ คือแตกยอดแตก แตกกิ่งได้ดี แต่ว่าใบไม่สวยนะคะ ใบไม่สวย ตัวนี้คือต้นที่แม่ดอลล่าตัดมาชำนะคะ เขาติดแล้วค่ะ รากเขาเดินดีแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็คือดินหมักใบไม้นะคะ ใบเขาก็คลี่ดีค่ะ ไม่หงิกงอนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กำลังสวย กำลังสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ การปรุงดิน การดูแลเขานะคะ การให้น้ำนี่สำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ พลูบราซิล กระถางมาจากร้านต้นไม้เลยค่ะ แม่ดอลล่าตัดไปชำอีกหนึ่งกระถางเขากำลังแตกยอดนะคะ สวยๆเลย แต่ใบเขาก็แบบ ยัง ยังเด้งอยู่นะคะ แต่มันไม่ค่อยสวยอ่ะ มัน มันไม่สดชื่นเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำหลักทำค้างได้ หรือว่าถ้าจะขยายพันธุ์ก็ตัดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดบริเวณนี้นะคะ ตัดเลย แล้วก็เอาไปชำได้อีกสอง สองกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ กิ่งนี้พร้อมมากค่ะ นี่ค่ะ มีรากอากาศด้วยนะคะ คงได้รื้อกระถางใหม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือพลูบราซิลสวยค่ะ เขาจะด่างลายสวยมากเลยค่ะ เนี่ยดูใบแบบ อืม ไม่โอเคเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องเปลี่ยนกระถางอย่างว่านั่นแหละค่ะ ทำบ้านให้เขาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็พวกนี้ก็คือไม้ฟอกอากาศทั้งนั้นนะคะ ไม้ฟอกอากาศ ไม้สวยงามตั้งหลักตั้งค้างขึ้นนี่สวยค่ะ ประดับสวนก็สวยนะคะ อย่างพลูฉลุนี่ก็สามารถที่จะทำหลักทำค้างให้เขาเลื้อยได้นะคะ อย่างออมนี่ก็เหมือนกันค่ะ ออมชมพูนี่ก็ทำหลักทำค้างให้เขาเลื้อยได้ค่ะนะคะ ถ้าชอบแบบนั้น ถ้าไม่ชอบก็ตัดยอดไปชำแล้วก็จัดแต่งทรงพุ่มเขาให้สวยก็วางอยู่ในตัวอาคารได้นะคะ เป็นมุมเก๋ๆ มุมพักสายตาของเราได้เลยค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ ตัวที่ปลูกพลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ พอเครื่องปลูกเขาดีใบเขาก็จะสวยนะคะ เนี่ยสวยมากเลย พลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่นะคะ นี่แล้วก็แตกหลอดใบเพิ่มอีกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นพลูราชินีสีทองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สีทองนะคะ แม่ดอลล่าจะให้เขาเลื้อยคู่กับ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ นี่คือการปรุงดิน ใหม่ของแม่ดอลล่านะคะ แล้วก็เอาพลูราชินีหินอ่อนที่แม่ดอลล่าชำน้ำจนรากเดินดีแล้ว ลงไปปลูกนะคะ พลูราชินีหิน พลูราชินีสีทองนี่ก็เหมือนกันค่ะ ก็ชำน้ำจนรากเดินดีก็เอาลง กระถางที่ปรุงดิน เรียบร้อยแล้ว พอเราเอาลงปลูก ต้นไม้ก็จะสดชื่นเลยค่ะ จะเด้งเลยนะคะ คือถ้าเป็นตระกูลพลูนี่แม่ดอลล่าจะไม่รีบร้อนที่จะเอาลงกระถางนะคะ ก็จะใช้วิธีการชำน้ำให้รากเขาเดินดีก่อน ค่อยปลูกนะคะ แม่ดอลล่าถนัดแบบนี้ นี่ค่ะ สวย สวยงามค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ พออยู่ในกระถาง อ่า เล็กๆ ใบเขาก็เล็กนะคะ แต่พอได้ลงดินหรือได้แนบกับ ไม้อิงอาศัยเนี่ย เขาก็จะเป็นพลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่เลยค่ะ นะคะ เนี่ย ความเด้งความสดความสวยนี่มันจะแตกต่างกันกับ ต้นไม้ที่ ที่ ที่ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนดินปรุงดินให้เขาใหม่เนี่ยมันต่างกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เปรียบเทียบกันเลยค่ะเนี่ย เนี่ย คือมันต่างกันมากนะคะ ใบไม่ออกมันวาวเลยค่ะ พลูบราซิลเนี่ยดูใบ ของพลูราชินีหินอ่อนค่ะมันวาวสวยนะคะสดชื่น มีชีวิตชีวานะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆคือซื้อต้นไม้มาก็ต้องสังเกตนะคะสังเกตว่าต้นไม้ของเรา เป็นยังไงบ้างสุขภาพเขาดีหรือเปล่านะคะ ถ้าสุขภาพเขาไม่ดีก็ต้องมาดูแลเขาโดยการปรุงดินเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางนะคะแล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมที่ที่เขาชอบนะคะเขาก็จะได้สวยๆ ตัวนี้ก็ยังทันค่ะนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆแม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมนี่แหละค่ะงานของแม่ดอลล่าที่จะต้อง ดูแลต้นไม้ตระกูลพลู อีก สองสาม กระถางนะคะ ทั้งการเปลี่ยนดินการเปลี่ยนกระถางการปรุงดินใหม่แล้วก็การตั้งหลักตั้งค้างนะคะแม่ดอลล่าก็ต้อง ค่อยๆทำไปค่ะ เขาต้องสวยขึ้นนะคะ เขาต้องสวยวันสวยคืน <laughs> ด้วยฝีมือของเรานะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ